ตอนนี้นะคะ เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดนะคะ เกิดขึ้นต้องเรียกลุงคริสลงมาดูนะคะลุงคริสบอกลุงคริสหน้าเสียเลยเฮ้ยเอาอะไรมาขายคะคุณพี่นะ สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ แม่ป้าเพชซี่สั่งน้ำมานะคะ จะเอามาลดสวนค่ะเพราะน้ำมันเก่ามันเค็ม ตอนนี้นะคะ เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดนะคะ เกิดขึ้นต้องเรียกลุงคริสลงมาดูนะคะ พี่บอกมาดูพอดี พี่ที่เขาเอาน้ำมาส่งนะคะเขาก็แม่ป้าเพชซี่ก็เอาไปใส่โอ่งที่นอนตะแคงไว้ค่ะ แต่เขามาบอกว่า โอ่งระเบิดครับ <laughs> คิด <laughs> อยู่อยู่มาดูสิ <laughs> ไปใส่ที่ท่าไหนโอ่งโอ่งคาบอม โอ่งคาบอมไปแล้วอ่ะ คุณคิดผมคุณคิดหน้าเสียเลย โอ่งมันระเบิดนะคะ <laughs> ลุงคิดบอกมันระเบิดได้ยังไงอ่ะ คือมันตากแดดไงคริสแล้วมันเป็นโอ่ง <laughs> กลิ้งกลิ้งยังไงก็ไม่เคยแตกนะคะ พอมาโดนน้ำแตกเฉยเลยค่ะ คือกลิ้งย้ายเห็นไหมคะ ถมที่ไปก็ไม่เป็นไรนะคะ เนี่ยลุงคิดบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นนั่น ก็เนี่ยเขาเอาน้ำมาใส่ก็ไม่ได้อะไรใช่ไหมคะ ใส่น้ำเฉยๆหรอ
จ้ะ
แล้วทำไมมันแตกอ่ะ
มันแห้งโดนมั้งล่ะ
มันแดงมันบ่มีน้ำ
มันมันปล่อยปล่อยปล่อยโอ่งมันขาดน้ำโดนนะ
อ๋อ ปล่อยโอ่งให้ขาดน้ำนาน
แม่น
โอ้มันก็บ่มีลวดพร้อมมันบาง
What happened?
ไม่ ก็ไม่ happen my mama take want to take water for ma take care flower because she not want chem water but
Yeah, but why is the own kaputt?
because when โอ่ง stay sun long time ไง but later them take water but later <laughs> มันแตกยังไงคะตอนแตกฝรั่งงง ก็คือเอาน้ำใส่หรือว่าไปกะ
แม่นครับน้ำใส่มันก็บุ้มออกมาเลย
มันบึ้มเอง
แม่นครับ
แต่แม่นตั้งอะบ่เฮาเจ็บมันสิแตกใส่
อ๋อถ้าตั้งนี่ them say if มัน stand เนี่ย มันจะบึ้ม face them เลย
มัน
อันนี้มันบึ้มของมัน self ไง อุ๊ย ไม่ได้ถ่ายไว้ใช่ไหม <laughs> ดูคนคนเอาน้ำมาส่งเขาเบิดคำสีว่าวเด้
ใจแล้ว
ไม่เขา them ช็อกเลยอ่ะ
And now what we do?
ก็ ก็ what we do ก็ มันแตกอ่ะคริส
But what?
ก็ต้อง <laughs> โอ้ยตายเฮ็ดช่างใช้ละใช่ต้องให้ยายม่อง ไอเดียยายม่องนั่นแหละ จะเอาน้ำมาใส่แล้วชีก็มายาเอาเออแม่เขาก็มายานะคะ เอาซีเมนต์มามาเคลือบนางอยากได้น้ำค่ะ น้ำไม่เค็ม
ม่วนม่วนมันเหลือเฮาเอาหัวซุกใหม่บ่ล่ะหรือจังไดมันเหลืออยู่ถังหนึ่ง
อ่าลดไปเลยค่ะ ลดให้หน่อยไปลด
นี่นี่
เออลดตรงนี้
เพราะว่าสายสายมันหอดแค่นี้นะล่ะสายมันบ่ยาว
เออไม่เป็นไรค่ะ ก็ลดเท่าที่ลดได้นั่นแหละค่ะ ลดลดไปเลย
They want to put this water in the oven.
ใช่ ลุงคิดแกงงอยู่ค่ะแกบอกทำไมโอ่ง <laughs> โอ่งแตกอย่างเงี้ยโอ้ยถ้าถ้าได้หัว
แม่นองตั้งว่าเฮาเจ็บ
นี่ถ้าได้หัวเราะนี่จะหัวเราะแบบอ้ายมาเสียดไส้ควาย <laughs> โอ้ยน้ำแรงไง มันก็เลยแบบไปใส่ในโอ่งมันก็เลยนี่แหละน้ำโอ้โหละน้ำแรงมาก พี่เขาเป็นคนที่ เอ่อขายน้ำค่ะ น้ำจืดค่ะ โอ้โหระวังนะคะ ดอกไม้ นี่เนี่ยฉีดต้นมะม่วงให้หน่อยค่ะ เขาบอกว่า เอฟ ซี บอกว่าถ้าฉีดต้นมะม่วงแล้วมันจะ มันจะออกลูกดีอ้าวน้ำหมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวองค์นึงเอ้ยเหลือทางนึง
ไม่ค่ะต้องฉีด ฉีดต้นมะม่วงให้หน่อย ฉีดเลยยอดมันอาหารน่ะนะนะเออเขาบอกยิ่งฉีดมันจะยิ่งออกดอก เออ ลุงคิดตกใจแล้วโอ่งทำไม <laughs> โอ่งระเบิด <laughs> ให้คิดนี่นี่มาหยิกฉันหน่อยเร็วถ้าฉันได้ขึ้นแล้วฉันยิ่งลงยาก อยู่
But the idea is good, yeah.
เออ
The idea is good.
เออแม่ไอเดียยังไง <laughs> ก็ไม่รู้ไอเดียยายม่องตายแล้วมาทำโอ่งฝรั่งแตกอุตส่าห์เพ้นซะสีสวยเลย เออ ปาดน้ำมันแรงอย่างเงี้ยโอ่งมันก็เลยแล้วมันตากแดดนานแล้วมันขาดน้ำใช่ไหมคะ
ตัวนั้น
โดนน้ำไม่ได้เลย แต่น้ำฝนไม่เป็นไรนะมันก็ผ่านฝนมัน
บ่ล่ะเวลามันถืกฝนแล้วมันค่อยซึมนะ ตัวนี้บานนี่ถ้ามันแห้งโดนเฮาเอามาใส่ทีเดียวมันสิ
อ๋อแม่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวยายม่องมาจะดูปฏิกิริยา
ไปเลย เปลี่ยนเปลี่ยนทั้งเครื่องหุ่นน้อย
I want to see ยายม่อง
Okay, but don't put in the over there now.
ไม่ไม่ไม่ แฟนบอกว่าอย่าไปยุ่งกับไอ้สองโอ่งนั้นเอานั่นคงไม่แล้วแหละตัวนี้ยายม่องทำอันนั้นต้องเอาไว้ค่ะเพราะว่า โอ้โหเสียดายเลยค่ะเพราะยายไอเดียยายม่องค่ะทำโอ่งเสียหายไปเลยนะคะแกบอกอยากเอาน้ำเข้าค่ะมันตะแคงนั่นแหละแกจะได้ตักง่ายๆแกก็เอาซีเมนต์มายายที่เป็นรูค่ะ ทีนี้พอ โอ่งมันหลาย
เดี๋ยวไล่มาต้นม่วงไงต้นต้นบัก
โอ่งมันหลายปีแล้วค่ะ
ต้นบักฮุ่งต้น
ทีนี้พอมันหลายปีแล้วแบบโดนฝนมันไม่เป็นไรนะคะแต่นี่น้ำที่เข้ามาส่งมันก็ค่อนข้างจะแรงค่ะทีนี้มันก็เลยเขาบอกระเบิด <laughs> ป้าเพชซี่เขาไม่รู้จะพูดยังไงโอ้ยกับกาบฉีดให้กับกาบไปเลยค่ะ โอ้โหแล้วโอ่งแตกอย่างเงี้ยก็ดีแล้วค่ะให้ยามองเขามาดูผลงานของเขา เจ้าอะอะไรนะเจ้าเจ้าไอเดีย เจ้าไอเดียเหลือเกิน เออนั่นแหละหาไว้ตรงนั้นก็ได้เผื่อแกมาตักรถสวนแก เออส่วนในนี้เดี๋ยวจะเออเดี๋ยวจะปลูกอะไรไว้ตรงกลาง ดีเหมือนกันค่ะ อีตรงขอบขอบมันเนี่ยเออก็เอามาตกแต่งอะไรได้ ก็พอดีละค่ะ มันแตกแล้วเนาะ ก็ไม่รู้จะทำยังไง <laughs> มันแตกไปแล้วแต่คุณคิดบอกว่าอย่าไปยุ่งกับสองอันนั้นอย่าไปโดนน้ำเดี๋ยวจะระเบิดอีกนะคะ เพราะว่ามันเป็นเสน่ห์นะคะ ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นโล่งไปเลย โอ้ยก็ดีเหมือนกันค่ะ โอ้ยนอนอยู่ตั้งนานนะคะสงสารนางค่ะ กลายเป็นแตกไปเลย คุณคิดก็งงค่ะ งงเต็กเลยนะคะ โอ่งแตกค่ะ โอ้โห เดี๋ยวค่อยดูหน้าตอนยายม่องมาค่ะ นางนะคะเนี่ยสั่งน้ำมาค่ะ <laughs> พี่ป้าเพชรซี่เขาไปเรียกป้าเพชรซี่ที่ห้องทำงานค่ะ ป้าเพชรซี่ก็คิดว่าเอาน้ำใส่แล้วเขาบอกว่าโอ่งระเบิด <laughs> โอ่งระเบิด <laughs> หงายหงายปางงางเลยนะคะ เซ็งเลยเซ็งเหมือนกันนะคะ แต่มันก็มันมันนั่นไปแล้วเนาะ เสียใจไปก็ แก้ไขไม่ได้ค่ะ ก็อีตรงเนี้ยตรงปากมันนะคะป้าเพชรซี่ก็อาจจะเอาอะไรมาผูกตรงกลางค่ะ ก็ อือฮึ ก็เดี๋ยวค่อยนั่นไปค่ะ ไอ้ที่พังก็พังไปค่ะ อาจจะเอาไปไว้รองอีตรงท่อน้ำตรงนั้นค่ะ แต่อีตรงฝาตรงนี้ โอ้ย ก็ไม่รู้จะพูดไงเลยค่ะ มัน พังมันแตกไปแล้วเนาะ และขวดน้ำนี่ล่ะคะยังไงเนี่ย
เราว่ามันเหลือก็เลยเดี๋ยวขวดน้ำใส่ไว้
อ๋อ
มันเหลือจากโอ่งไอ้ก็เลยเอาแต่นี่ไปเอาไปใส่ไว้เดี๋ยวร่องไว้ให้เพิ่นหดสวนมันละ
อ่าฮะ
มันมันระเบิดก้อนโอ่งบาด
อืม เอ้ย ค่ะ ก็ เดี๋ยวก็ค่อยดูหน้ายายม่องนะคะ ตอนไม่รู้แกนางอยู่ในบ้านค่ะ ไปทำความสะอาดบ้านอยู่ในบ้านค่ะ ไปไปซี่เอาตังค์มาจ่ายค่าน้ำเขาก่อนนะคะ นี้นะคะ แม่ป้าไปซี่ก็กลับมาแล้วนะคะ แม่ โอ่งแม่ระเบิดไปแล้ว โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกับแม่ก่อนนะคะ เพิ่งกลับมาค่ะ นางเพิ่ง <laughs> นั่นแหละค่ะ เจ้ากี้เจ้าการนักโอ่งระเบิดเลย ก็ตอนแรกอ่ะเขามา เขาก็ เขาก็มาบอกหนูเขาบอกว่าเขามาตั้งแต่เช้าแล้วไม่เจอ อันนี้ก็เลยมาเย็น แต่ทีเนี้ย หนูก็เลยบอกว่าเออโอ่งตรงนั้นแหละ อุ๊ย เอาอะไรมาขายคะคุณพี่
มาดามมาดาม
ค่ะ มาดามอะไรคะ มาดามแค้วหรือว่ามาดาม <laughs> มาดามแค้ว เอียงล่ะ
ซื้อกุ้งช่วยพี่หน่อย
อุ๊ย คุณพี่คะ กุ้งเหรอคะ อุ๊ย ทำไมตัวใหญ่เด้งจังเลยคะ
ใช่ค่ะ
ตัวเท่าไหร่คะเนี่ย ถุงเท่าไหร่คะคุณพี่
สามร้อยสามสิบค่ะ
อ้า สามร้อยสามสิบ นี่อย่างไรนี่ อันนี้หางอะไรคะอ๋อ
อุ้ยมาพริกมาพริกค่ะ ดูนี้ค่ะไลฟ์สดค่ะ
อุ๊ยเหรอ
ตัวใหญ่
อุ๊ยสามร้อยเท่าไหร่น่ะ
สามสิบค่ะ
สามร้อยสามสิบเลยเหรอ
ค่ะ
แล้วจะเอาไว้ทำอะไรเนี่ยคุณพี
คุณมาดาม่ช่วยพี่หน่อย
อือหือ
ทำอะไรก็ได้ค่ะ
ทำอะไรก็ได้ใช่ล่ะ
ย่างอะไร ถ้าเอาคนย่างทำจิ้มอะไรอะไรซีฟู้ด
เหรอ
อร่อยเลิศ
สามร้อยสามสิบเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ทวนไม่ได้ไอ้สามสิบเหรอคือกำไร <laughs> ไอ้รับมาสามร้อยโอเค โอเคอย่าม่องยืมเงินหน่อยโอ่งก็ระเบิดดูสินะเขามาเติมน้ำมีท่าไหนไม่รู้โอ่งระเบิดไปแล้ว
มัน
เออคอยหูเออฝรั่งมายืนงงในดง
ฝรั่งบอกว่าอะไร
<laughs> ทำไมโอ่งค่อยปาดนะนี่พอดีเลย
เออ
แม่ เออฮะ
ไงมีเบียร์
คุณพี่มา
ย่างไงก็ตาม
คุณพี่มาบังคับขายนางค่ะ
ตามยายหมองออกมาจากหมู่บ้านยายหมองไปปบคนในบ้านเขาจะด่าอีก
กุ้ง โอ้โห น้องน้องน้องทับทิมก็ยิ่งไปเข้าค่ายอยู่ฮะ
ไปอบเขาคักขนาดเลยอบในหมู่บ้านนั่น
ไปอบ อบอะไรอ่ะ
อบตัว
ไปดังไฟอบเขานั่นน่ะ
ไข่อบเหรออบซาว
เผาขยะ
อบอบเลย
น่า เออเขาบอกมีมีอบซาวน่าใช่ไหมในวัดน่ะ
เขาว่าอบตอนนี้อยู่ในบ้านเขาอบอยู่
กูไป เฮ็ดข้างทาง
เฮ็ดร่องน้ำ
เฮ็ดล่างน้ำก็เลยเผาขยะ
อ๋อ
อืม
ความหมายเอื้อยว่า
อ๋อความหมายเอื้อยว่ายายม่องฝรั่งยืนงงฝรั่งปวดหัวเลยบอกว่าโอ่งฉันทำไมระเบิดอย่างเงี้ยคือตอนแรกน่ะก็บอกเขาอยู่ว่าอ่าให้ให้ให้เอาน้ำใส่พอเราขึ้นไปบ้านนะไม่ถึงสามนาทีแกเดินขึ้นไปแกบอกว่า
ตุ่มเลย
คุณพี่ครับโอ่งคุณพี่ระเบิดฮะหนูก็ตกใจหนูก็เลยเดินลงมาดูอ้าว โอ้โหแล้วแล้วจะยังไงนะแม่โอ่งมันแตกอย่างเงี้ย
แต่อยู่ในบ้านแล้วบอกคืออยู่ท้องนามาใช่หมอง นั่นละหอนเอาตีในบ้าน มันอยู่เอาเฮ้ยกินเบียร์พอเสียพี่ล่ะ
อืม มากินเบียร์บ่แซบอยู่แล้วติโอเค
เอาแต่มืองานอีสวย
ก็ เยม่องก็ เครียดนะคะแล้วก็ไม่รู้อะไรนะคะก็ไปเผาอะไรไม่รู้ขยงขยะนะคะในหมู่บ้านค่ะ
มันสิตายแดด
ก็นี่ค่ะ โอ้ยโอ้
ไปเฮ็ดถึงมือ
แม่แม่ก็หัวกระเซิงเลยนะคะเดี๋ยวป้าไปซี่ไปเอาตังค์มาจ่ายค่ากุ้งเขาก่อนค่ะเนาะแป๊บหนึ่งโหมะม่วงนี่ก็ให้เขาฉีดเมื่อกี้ก็ให้เขาเอาน้ำฉีดมะม่วงเสียทั้งเงินนะคะโอ่งก็แตกนะคะร้อยยี่สิบบาทค่าน้ำมันแตกไปแล้ว
บานมันเอาไปหายให้อยู่น่ะ
เออเขาใส่ขวดไปให้แต่แรกอ่ะโอ่งมันนั่นแล้วแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าถ้าตั้งนะเขาบอกเขา มันระเบิดเลยอยู่ๆมันระเบิดเลยอ่ะ
มันมาบ่อนบ่ได้ใส่น้ำหลาย
ใช่เขาบอกมันไม่ได้ใส่น้ำแล้วมันตากแดดและแดดร้อนจัด แดดร้อนจัดก็เลย ระเบิด
ระเบิดด้วยกันแล้วก็อยู่บ้าน
เหรอระเบิดเหมือนกันใช่ไหมคะทำไมอ่ะมันร้อนจัดเหรอ
เต็มละมันมันอุดมันมันอันเอาไงมันเลยอุด
ก็นี่นะคะก็จะมาอัปเดตนะคะหลังจากที่โอ่งระเบิดไปแล้วนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็นี่ค่ะ อันนี้ก็น้องเป็ดนะคะน้องเป็ดกาบกาบนะคะ นี่ค่ะมาไว้ตรงนี้นะคะ จะได้แบบว่า น่ารักนะคะ สวนมะม่วงตรงนี้ก็โอ้โหสองลูกนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วนะคะ อีกลูกหนึ่งก็ตรงนี้นะคะ ก็นี่ค่ะโอ่งเราพอดีปากโอ่งนะคะเขาไม่แตกค่ะ ป้าเพรชชี่ก็เลยให้เอาไว้ตรงนี้นะคะ ให้เอาไว้ตรงนี้แล้วก็จะหาต้นไม้ค่ะ ดอกไม้สวยๆค่ะ มาวางรอบๆเขานะคะ วางรอบๆก็พอดีล่ะเขาจะได้เป็นวงกลมให้เรา เราจะได้ซื้อดอกไม้มาวางรอบๆทั้งด้านในและด้านนอกนะคะ สักสองชั้นพอนะคะ ตรงต้นกล้วยนะคะ ก็ต้นกล้วยนี่คงไม่ซื้อมาเพิ่มแล้วค่ะ แค่นี้ก็เริ่มออกดอกเห็นไหมคะ ถมดินไปนะคะ เริ่มออกลูกกันสนั่นแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดูค่ะ พี่แดงเขาก็พรวนดินพรวนอะไรให้นะคะ ก็แบบเหมือนกับให้หน่อของเขานะคะ ออกลูกออกอะไรออกมานะคะ ก็นี่ก็ต้นจากเสาเอกของเรานะคะ ส่วนนี้จาก จากเชียงใหม่นะคะ โอ่งก็ไปแล้วนะคะ โอ่งก็โอ้เสียดายค่ะ บอกตรงเสียดายมากๆเลยนะคะ เสียดายโอ่งแล้วก็เศษโอ่งที่เหลือนะคะ อ่า พี่แดงเขาก็เอามากั้นนะคะ เอามากั้นแบบ ไม่ให้ดินไหลลงนะคะ หน้าฝนค่ะ นี่ค่ะตรงนี้ พี่แดงเอามากั้น แล้วเวลาเดินเวลาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะได้แบบ เดินสะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ เอามาใช้ประโยชน์กั้นดินไว้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ อืม มันก็ไว้ทำทางเดิน เพราะว่าเวลาหน้าฝนมันจะเดินแล้วมันจะเลอะค่ะ ส่วนต้นกระทกรกหรือว่าเสาวรสนะคะ ก็โอ้โห เป็นร่มดีเลยค่ะ กลายเป็นร่มดีมากเลยค่ะ ทำเพิงให้นางแบบนี้นะคะ กลายเป็นแบบมีเขียวบ้างนะคะ เพราะยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ มีแบบมองมาแล้วเห็นต้นเขียวๆแบบนี้มันก็ชื่นใจค่ะ ชื่นใจ โอ้โหนี่ค่ะ บักเงี้ยวค่ะ ดู อันนี้แม่เด็ดไปนึ่งแล้วค่ะ แม่ว่าซี่เด็ดเร็วค่ะ เห็นปุ๊บแกเด็ดเลยค่ะ อันนี้ก็เหลืออยู่ค่ะ เนี่ยต้องเด็ดนะคะเนี่ย เพราะว่าเขาบอกถ้าแก่แล้วมันกินไม่อร่อยค่ะ เม็ดมันจะแบบว่าใหญ่แล้วมันจะไม่อร่อยค่ะ ต้องกินตอนอย่างนี้แหละ นี่กำลังออกดอกเต็มเลยนะคะ รู้สึกจะมีอยู่ต้นเดียวนี่แหละค่ะเนี่ย ต้นเนี้ยต้นเดียวค่ะ แต่ได้กินลูกเรื่อยๆเลยค่ะเนี่ย ต้นนั้นก็ตายค่ะข้างๆกันนะ ตายก็มีอยู่ต้นเดียว แล้วก็ได้กินนาง อันนี้ต้นนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า เออแต่ดอกขาวเหมือนกันเนี่ย น่าจะใช่ นี่ค่ะ เหมือนจะไม่รอดเห็นไหมคะ เหมือนจะไม่มีชีวิต เนี่ย เออ ใช่ ดอกสีขาวเหมือนกัน เพราะนางไม่ค่อยมีดอกค่ะ ก็เลยคิดว่าไม่ใช่ แต่ที่ไหนได้ดอกสีขาวเหมือนกันน่าจะใช่ค่ะ เนี่ย นางก็ขึ้นมาเป็นเครือตรงนี้ ก็ดีนะคะ ได้กินลูกได้อะไรนึ่งลวกกินกับน้ำพริกค่ะ แม่ป้าเพชซี่ชอบกินน้ำพริก โอ้โห นี่ใหญ่แล้วนะเนี่ย แม่ไม่เห็นแน่เลยยังไม่เด็ด ถ้าเห็นแกเด็ดไปแล้วค่ะ แกเด็ดเร็วมาก แม่ป้าเพชซี่อะค่ะ